ชนะชัยพุ่มน้อยค่ะ ติด
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ติดขัดการงานการเงินค่ะเอ่อ
เงินงาน
ลูกในไส้เหรอคะ
ครับลูกไม่ใช่
ลูกในไส้สองค่ะ
ลูกไม่ใช่สอง
สุขภาพมีเปล่า
ลูกก็ก็มีไม่ปวดหัวไม่เนื้อไม่ตัวอะไร
ปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว
ปวดหัวอ่า
ค่ะ มีลูกในไส้สองคนกุมารไม่มีเนาะ
ประมาณก็แต่เนี้ยเมื่อกี้เคลียร์ไปแล้ว
อ๋อโอเคก็เป็นรับขันหนึ่งค่ะ
เคลียร์ไปแล้ว อ่ารับขันหนึ่ง
หนึ่งขันสองลูก
สองเด็กค่ะ ใช่
เคลียร์ยังไงถึงจะจบท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยถามเลยก่อนนั่นหนา ขันอะไรรับมานั่นแหละหนอ
อาจารย์อะไรให้มา
กันกันเทพนะตอนนั้นแต่คนที่ทำให้ตายไปซะแล้ว
ขันเทพ อ่าเทพอะไรคะบอกชื่อไหม
เทพอะไรกันเล่าพอ
เทพชื่ออะไร
เขาบอกเป็นพระเจ้าตาก
พระเจ้าตาก
พระเจ้าตากอยู่ในขันหรือเปล่า
รับมาเพื่ออะไรกัน
ตอนนั้นแบบ
เขาทัก
เพื่อการ
อ่าเขา
เขาทัก
งานการ
ทักเราก็ไม่รู้
ว่ามีองค์ก็เลยไปรับ
รับ
มีคนทักว่ามีองค์อ่า
อ่า
แต่คนที่ทักอะเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนี้คนที่ทักคือเสียชีวิตไปแล้วค่ะ คนที่อ่า
คนทักไปแล้วเออ
อ่า
และองค์เคยลงบ้างไหม
มีไหมคะ
ไม่ไม่มีอ่ะไม่มีลงไม่มี
ไม่มี ไม่มีวูบวาบวูบวาบอะไรเลย
แต่ว่าบ้าก็มี แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
วูบว่ามีแต่ไม่ออกอาการ
อ่าอ่า
อ่า
มากมาย
มีแค่เล็กน้อยอะไรนี้
มีไหมท่านเทวดาพระเจ้าตากหรือใครมา
ไม่มีท่านเอ๋ย แต่มีผีเลยแฝงนั่นหนา นี่แหละหนอผีเด็กเรียกผีมา อยู่ด้วยกันนั่นแหละหนามามาเอ๋ย
ผีเด็กไปเชิญ ผีที่แอบอ้างพระเจ้าตากมา
อืม ครับ
เออก็เลยวูบวูบวาบวาบนิดหน่อย
ครับ
ติดต่อไม่ได้ชัดเจน
ไม่ได้
และที่สำคัญที่สุดชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้าไม่ดีขึ้นนะพระเจ้าตากไม่ใช่แล้วล่ะ
จะแก้ไขไหมเล่าท่านเอ๋ย
แก้ขัดครับ
เด็กเลยกับผีขันนั่นแหละหนา รวมด้วยสามชีวิตครา จะแก้ไขไหมหนาเล่าเอ๋ย
แก้ไหม
แก้ครับยินดีชดใช้ครับ
แก้เลยอ่า
เด็กชายหรือหญิงรู้ไหมหนอ
ไม่รู้เลยครับ ไม่รู้
ไม่รู้เลย
เอาละสิเป็นชายคู่ละพอ นี่แหละหนอมายืนข้างนั่นแล
ขันล่ะ
ผีขันก็เป็นชายนั่นแหละท่าน ชื่อมันหนามามานั่นแหละหนอ
มามา
มันเป็นผีต่างประเทศเหรอ
ผีพม่าเปล่า
ผีพม่าท่าน
พม่าเหรอ
เออผี
เอ๋ยผี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไทย
พม่า
พม่า
ใช่ถ้าผีพม่า
ผีพม่า
ผีพม่าข้ากำลังจะบอก
เหรอ
เจ้าตอบก่อนข้าเลยแล
เหรอ
ผีพม่าชื่อมามานั่นแหละหนอ นี่แหละหนอขอสโลงหน่อยละเอ่ย ขอผ้าขาวม้าผูกที่หัว ขอมีดติดตัวด้วยนั่นแล เป็นยุคพระเจ้าตากนั่นแท้แขนนักหนากูตามมาด้วยเอ่ย
เหรอ อ๋อมันก็อยู่ในยุค
โอ้โหข้ามภพข้ามชาติเลยไอ้มามา
เ
ข้ามมาข้ามมาชาตินี้เลยหนอ ตามมานั่นแหละพอ นี่แหละหนอซับซ้อนใหม่เล่าท่าน
ตามมาด้วยเหตุผลอะไร
แขนพระเจ้าตากไงเล่าเอ๋ย ขันมึงเลยบอกพระเจ้าตากใช่ไหมกู
อ๋อ
แค้นพระเจ้าตาก
ก็ตามมาหาพระเจ้าตากไงฉะไหนใจกูไม่เจอพระเจ้าตากเอ๋ย
ตามพระเจ้าตากมาแต่ไม่มีพระเจ้าตาก
อืมไม่เพราะมันมันแอบอ้างว่าขันพระเจ้าตาก ผีก็เลยจะมาลุยพระเจ้าตาก
ใช่แล้วท่านเอ๋ยฉะไหนเลยไม่เจอพระเจ้าตากหนา ผีนั่นหนานั่งอ้างว้างคา ถึงขอดาบหนานั่นแหละเอ๋ย
อ๋อผีเสียเสียเที่ยวเลย
ค่ะ เสียเที่ยว
อุตส่าห์อุตส่าห์แอบมาว่าจะมาปิดชีพพระเจ้าตากใช่ไหมอืม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่ะไอ้มามาซวยเลย ตอนนี้จับได้แล้ว เอาไงดีส่งไอ้มามากลับไปเลยหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อย่าเก็บไว้เลยนั่นแหละนะ ส่งไปเกิดกันเถิดครา อย่าเอาไว้หนาไม่ดีแล ให้มันไปเกิดหรือกลับบ้านเก่า ให้มันไปเฝ้าพ่อมันอิลีมองนองแน
อีลีมองนองเนี่ย
แล้วมันไปหาหมองมันใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เออ ไอไอคนทรงนี่เป็นคนพม่าด้วยป่ะ
คนตรงนี่เป็นเอเป็นคนไทยครับ แต่ว่าเขาจะมีไปคนเชื้อสายมาทางเหนือ
เขาเป็นคนไทยแต่
แต่เขาตายไปซะแล้ว
แต่เชื้อสายเขาเป็นคนทางเหนือทางพม่าอะไรทางนู้นน่ะ
อยู่ในพม่าไงใช่ไหมอ๋อ
ครับใกล้ๆทางนู้นน่ะ มาจากทางนู้น
อ๋อมันแฝงตัวเข้ามาทั้งคนทรงด้วยคนทรงตายไปแล้วยัง
อ่า ตายไปแล้วครับ
ตายไปแล้ว ถูกไอ้มาม่าเก็บไว้เปล่าอ้าวทั้งหมดกี่วัน
ทั้งหมดท่านเอ๋ย รวมเด็กเลยนั่นแหละหนาห้าสิบวันนั่นแหละค่ะ ชดใช้เถิดหนาให้รู้กัน
ครับได้ใช้ครับ
ใช้ไม่ใช้ อ่าใช้จบได้จบไอ้มามามันจะได้กลับบ้านไปได้
ผมมาได้แล้วนะ
จ้ะ
โอ้ยมามาได้ก่อนเลยอ่ะ มาทีหลังมามารู้เรื่องเลยนะหลวงตา
เอ้ยนี่ยังไม่ได้ชื่อเลยใช่ไหม
เนี่ยดูใกล้มานะก็พ่อไทยไม่ช้าเหมือนกันเลย
ยัง อ่าพูดคำไม่
เหรอ
มันบอกพ่อทำมาช้า
ชัด
มันสอน
มันกินหมาด้วยนะหลวงตา
กิน
เหรอ
ฟันมันดำเป๊ะๆเลย
หมา กินหมา
เหรอ
โอ้โห
ไม่ใช่กินหมากินหมาน่ะ
กินมากเอ่อ
กินหมา
อ๋อฟันดำ
พม่ากินหมาก
ถ้ามันไม่ทำมันดำมาพูดไม่ช้าหนูอยู่กับมันนานๆก็พูดไม่ช้าเหมือนกันเลยอ่ะ
อ๋อมันสอนภาษาใช่ไหม
ใช่พูดกันไปเถียงกันมาจะพูดไปช้าตามมาเลยอ่ะ
เอออ่าอ่า
หนูชื่อเก่าพลนะหลวงตา
เกริกพลค่ะ
แต่พงกับการพล
เกริกพลกับ
หนูก็จะเป็นทหารฆ่าไอ้มามาเหมือนกันเลย เป็นทหารไทยดีกว่าหลวงตา หนูจะไม่ใช้ดาบและดาบมันช้าใช้ปืนกลดีกว่ายิง
เกริกพลกับอะไรนะพ่อ
เกิดผลกับอะไร
ตายเร็วดี
กะพล
กะ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเลิกฆ่ากันได้แล้ว
เกิด เกิดผลกับอะไรเนี่ยกำพลหรือกำพล
เกิดพรกับการพงไง
กำพล
กำพลอ๋อเกิดพลกับกำพล
กำพล
กำพล
กะอะไร
เกิดพล
กับเกริกพล
กะมล
เกิดเกิดพลกับกำพล
โอ้ยหลวงตา ฟังไม่ออกหรือไง เกิกพลกับกำพล
เกิกพล อ๋อก
พูดช้าแล้วนะ แน่แม่มันจะออกเพี้ยนไปพม่าเรื่อยเลยอะ
ที่ติดตอนเอ่อ
กำกะเกิก
ใช่
อ่
ครับ
ค่ะ
า กำพลเกิดอ้าวโอเค
เอ๊ะหลวงพ่อครับจะพูดว่าเราก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรทำแท้งเงี้ยเราทำบุญแผ่ให้เรื่อยบุตรของข้าพเจ้าทำแท้งไปทำแท้งไปเงี้ยไม่ได้อะนะ
ไม่ได้เลย
ไม่
ไม่ได้
ไม่รู้ให้ใครไม่ใช่เกิดควงกับกำพลนะหลวง
ได้แล้ว โอ้โห
เฮ้ย
ตา
พูดภาษาไทยเด้เป็นคนไทย
นี่ไงเริ่มจะไทยแล้ว มันก็ยังเพี้ยนเพี้ยนไปอยู่อะ
ไม่
มันก็น้อยอยู่ด้วยกันนานนะนะ
ไม่อยู่ไงมามาคุย
มันก็ชวนคุยอยู่เรื่อยไม่อยากคุยมันก็ชวนคุยก็เลยเพี้ยนเพี้ยนไปไอ้มามาเนี่ย
เหรอ พูดชัดๆเป็นคนไทย อ้าวตามนี้
ครับ เอาชุดทหารนะหลวงตา
ให้ไม่มาด้วย
จ้ะ
ทหารไทยลุยกับทหารพม่างั้นเหรอ
ครับ
อ่า
ไม่เอาดาบเหมือนมันหรอกช้าๆ เอาปืนเลย
ปืน
แต่มันเห็นปืนแต่มันจะกลัวนะหลวงตานะ
มันกลัวป่ะ
มันกลัว มันกลัวปืน มันบอกว่าคืออะไร มันกลัวปืนใหญ่
เหรอเออ
ไม่กล้าเข้าใกล้
เหรอ
ดาบสู้ไม่ไหว
เออ
ต้องหาที่หลบซ่อนก่อน มันบอกอย่างเงี้ย
เหรออ่าอ่าอย่าไปตีกันเลย
ปืนสองกระบอก
อ้าวไม่ใช่หลวงตา
มันก็
เราต้องปกป้องประเทศชาติเราไง มันมาลุกล้ำใช่ไหมนะ
มันหมดยุคสงครามแล้ว ไอ้มามามันก็ถูกเขาใช้มาอยู่ดี มันก็ไม่รู้เรื่องหรอกทำตามหน้าที่
อืม อืม ก็เล่นกันแหละ
เออนั่นแหละอ้าวกินอะไรสามคนเลยร่วมกันไปเลยไหนๆก็อยู่ด้วยกันมานานแล้ว
ต้องแบ่งมันด้วยเหรอ
แบ่งมันด้วยเลย
มันเป็นไรจะได้หมดกรรมต่อกัน
ไม่เป็นไรหนูเอามาม่าให้มันอย่างเดียว
ให้กันก็ให้
เออไอ้มามากินมาม่า
มันก็ไม่ได้บอกหรอกนะ แต่หนูจะให้มาม่ามัน
เออเออเออ
มันกินเป็นอย่างเดียวแหละหลวงตา
หมาก
เหรอ
ไม่ใช่ มันกินแน่หนูพูดไม่ใช่อีกแล้ว มันต้องตามมันไปหรือมันแช่น่ะ มันชอบกินกล้วย
กล้วยเหรอ
กล้วย
อ่ากล้วยกินข้าวกับกล้วย
เออ
กินข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวโรยเกลือก็ได้
ค่ะ จ้ะ
หมูปิ้งย่างๆแห้งๆอ่ะหลวงตา
อืม
เออ
เออ แต่มันก็ชอบกินเผ็ดแล้วนะ มันเผ็ดอะไรใส่ขมิ้นเหลืองๆอ่ะ
อืม
เหรอกินขมิ้นเหรออ่า
อืมแล้วขมิ้นอ่ะ แล้วก็ชอบเคี้ยวหมากกินหมาก
กินมาอืม
แต่ของหนูน่ะกินดีกว่านั้น
อ่ากินอะไร
อ๋อ หนูก็กินเยอะเนี่ย หนูกินของดีเลยแหละ
เอาว่าไป
กินสเต็กกินก๋วยเตี๋ยว กินผัดไทย กินต้มไก่ ต้มไก่เป็นตัวเลยนะ ต้มยำไก่อะไก่บ้านด้วยนะหลวงตา
พูดไป พูดไป พูดไป
ต้มไก่ ไก่ใต้น้ำอ่ะ โอ้อร่อยสุดๆเลย นะ ไก่ใต้น้ำไก่คุกอะนะหลวงตานะ หมูอะนะ หมูคั่วหมูกระเทียมโอ้อร่อยสุดๆเลย ข้าวผัดก็ได้ ผัดไทยก็ได้ กุ้งทอดก็ได้ กุ้งเต้นก็ได้ กุ้ง หมูหัน
เอาหมูหันได้วยเหรอ
เอ้าทหารเนาะเขาต้องกินให้มีกำลังนะหลวงตานะ
อ้าวขนมนมเนยน้ำ
ขนมเบาครับกินไม่ยากไม่เย็นเลย ขนมทั่วไปขนมชั้นขนมเกี๊ยบกุ้งก็ได้หลวงตา
ค่ะ
ขนมไทยอ่ะ ขนมเค้กก็ได้นะ
เอาว่าไป
หรือจะให้ง่าย ๆ ก็ขายได้ในตลาดกินได้หมดน่ะ
อื
อืมขนมทอดทอดน่ะ
อ้าวน้ำ
ขนมชูชีก็ได้นะ
น้ำ
น้ำเหรอหลวงตา น้ำปั่นน้ำแดงน้ำเขียวน้ำเปล่าก็ได้ครับ
ค่ะ
อ้าว
ที่
น้ำ
เจอ
แรกก็เป็นกาแฟแหละดีที่สุดสำหรับทหารนะ
อัดลม อ่าเอากาแฟ
อืม กาแฟร้อนกาแฟเย็น
ค่ะ
ตอนเช้ากินร้อนกลางวันกินเย็น
อ่า
บ่ายกินเย็นอย่างเงี้ยหลวงตาต้องกินให้เป็น
เอาเหรอ
เช้าไปกินเย็นแล้วมันก็ไม่ใช่มันต้องกินร้อน
อืม
โอเค
รู้อุณหภูมิ
ครับ
อืม
ปล่อยสัตว์
ปล่อยครับ
อ่า ว่าไป
ปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อยตบ
ค่ะ
เนี่ยตบอีกแล้วกบ
ปลาอะไร
กบ
มาพูดไม่ชัดอีกแล้วอะ
ตบตบ
ต้องปล่อยกบ
กบ
แล้วก็
ปล่อยปลาไหลใช่ไหมปลาไหลใช่ป่ะ
ปล่อยกบ ปล่อยปลาไหล
อะไอ้ซื้อหนังสือไทยให้มันเล่มหนึ่งดิ
เอาหลวงตาเล่มเดียวไม่พอสามคนต้องสามเล่ม
เอาสามเล่ม
หนังสือประเทศไทยนะหลวงตานะ
เออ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 
จ้ะ
อืม
ปล่อยปลาไหล
จ้ะ
ประกอบสามตัวปลาไหลสิบตัว
กบสามตัว จ้ะ
ตัวกบ
หอยสามโลก็ได้หลวงตา
จ้ะ
เออว่าไป
อืม พอแล้วครับ
อ่าจบปล่อย
หมดแล้ว
อ่าสังฆทานหนึ่งชุด
สั่งงานหนึ่งชุดค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุด
อ้าวห้าสิบวันเริ่มเมื่อไหร่
ประมาณเดี๋ยวเออประมาณมกราเดือนหน้าไปครับเพราะว่าผมจะต้องเอา
ภายในเดือนมกรากัน
แมวไปฝากเขาเลี้ยงก่อนมันไม่มีคนดู
ภายในเดือนมกราหลวงพ่อ
ครับปลายๆนั่นนะประมาณเพื่อไว้
อ่ามกราเจอกัน
แต่ถ้าเคลียร์เรื่องแมวเสร็จผมก็จะมาให้ไว
กำพลเกิกพลมามา
จ้ะ
ใช่ ชื่อมามา
มามา
มามา
ตามนี้ไปใส่
ให้
ครับ
บาตรให้เขากิน
เออ หลวงหลวงพ่อครับตอนที่เราปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยแผ่ให้โดยตรงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่สิ
มามาแล้วเกิดผลกับผลแค่นี้
ใช่ค่ะ
แค่นี้พอแล้วเออ
ตามดวงวิญญาณแค่นี้พอใช่
ใช่
เขียน
เดี๋ยวไป
ไหมครับ
นามสกุลไปด้วยนะ
นามกุลอะไรครับ
นามสกุลเธออะ
ใช่
อ๋อโถบวชก็บวชพาให้เลยทุกอย่างแล้วก็ไปเกิดแล้วเนี่ย ยังไม่เกิดเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ไปเลยหลวงตา
นั่งอยู่นี่แหละ
ใช่
อ่า
ทะเลาะกับไอ้มามาอยู่ใช่ไหม
ใช่หลวงตา
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วกี่ขวบเนี่ย
พอ ให้ห้าขวบค่ะ
นี่
ตอนนี้ยังไม่มีอายุ
ห้าขวบห้าขวบ
ไม่มีอายุแต่ว่า
เลยตายตอนยังไม่มีอายุเลย
ใช่แต่ว่าจะให้อายุไม่ห้า
โอ้
อีกนิดเดียวมันก็เป็นคนพม่าแล้วใช่ไหม
ใช่หลวงตา
เดี๋ยวคุณพ่อถือไปทางนู้นเดี๋ยวแม่เขาอธิบายอีกที
พูดก็จะไม่ช้าแล้วนะ
เกือบไม่ทันใช่ไหม
ใช่
อ่าดีแล้วโชคดี
ชวนคุยทั้งวันทั้งคืนเลยไม่รู้มาคุยอะไรฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เหรอ เหรอ
อ๋อยังคุณพ่อยังอ๋อถูกแล้ว
จบ
อันนี้
จบแล้วค่ะถูก
กำพล เกิกพล มามาไปได้เลย โชค
ตา
คุณแม่แพรวเห
ดี
หลวงตาคะ
รอคะ